ครับ ก๋อยครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นลูก แม่พันธุ์ครับ เป็นสายเข้าปีกทุบหลังอย่างเดียวครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์ชนะ บรรจานหนึ่งไฟกับน้องเหลือมสามไฟครับ ตัวนี้ก็ลูกของพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม่ไก่ เป็น สายของ มังกรเทาครับ ดูครับ ไปหากินข้างนอกหมดครับไก่ เหลืออยู่สี่ห้าตัว นี่ครับพ่อพันธุ์ แบ่งให้เล่นได้ครับตัวข้างหลังพ่อพันธุ์ครับตัวนั้นก็ขายครับ ราคาไม่แพงครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ